เมื่อไม่กี่วันมานี้ได้เกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญ ตื่นตกใจไปทั่วเมือง นั่นก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหว แปดจุดสอง ริกเตอร์ในประเทศพม่า และสั่นสะเทือนมาถึงประเทศไทยของเรา เพื่อนๆทราบไหมครับ ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไร มาครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกาโดยประมาณ วัดการสั่นสะเทือนได้ แปดจุดสอง ริกเตอร์ ซึ่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงเมืองไทยนั้น เกิดจากรอยเลื่อนที่มีพลังมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือรอยเลื่อนสกายที่มีความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร พาดผ่านตอนกลางของเมียนมา ตั้งแต่เทือกเขาหิมาลัยจากเหนือจรดใต้ ผ่านเมืองสำคัญต่างๆในประเทศพม่า เช่น เมืองมิจินา เมืองมันดาเลย์ เมืองตองยี เมืองเนปิดอ เมืองพะโค และเมืองย่างกุ้ง โดยรอยเลื่อนสกายตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลกยูเรเซีย และแผ่นเปลือกโลกอินเดียในปัจจุบัน มันเลื่อนไปยังทิศทางตรงกันข้ามในแนวระนาบ โดยมีเหตุการณ์ตั้งแต่ปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีแผ่นดินไหวระดับ เจ็ดจุดศูนย์ ริกเตอร์ ถึง เจ็ดสิบ เหตุการณ์เลยทีเดียว มีเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้นในปี พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวถึง แปดจุดศูนย์ ริกเตอร์ ในเมืองมันดาเลย์ในปัจจุบัน ถ้าเกิดเราพิจารณาจากทิศทางการปล่อยพลังของรอยเลื่อนสกาย จุดศูนย์กลางอยู่ที่นอกชายฝั่ง ทางตอนใต้ของประเทศเมียนมา ความลึกลงไปในพื้นดินประมาณ สิบ กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครของเราประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรครับ แต่เราก็สามารถรับรู้จากแรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้ได้ เนื่องจากแรงสั่นสะเทือนนั้น ได้ปล่อยคลื่นความถี่สองลักษณะด้วยกันครับ ได้แก่คลื่นความถี่สูงและคลื่นความถี่ต่ำ แต่ด้วยแผนภูมิทางธรณีวิทยาระดับชั้นดิน พบว่าในพื้นที่ภาคตะวันตกของไทย อย่างจังหวัดกาญจนบุรี คือพื้นดินที่เป็นชั้นหิน ทำให้คลื่นความถี่สูงจากแรงสั่นไหวไปกระทบมันไม่สามารถผ่านไปได้ ทำให้ไม่มีผลต่อการรับรู้แรงสั่นไหวต่อคนในพื้นที่ แต่คลื่นความถี่ต่ำที่เกิดจากแรงสั่นไหวนี้สามารถผ่านชั้นหินออกไป และเมื่อไปเจอกับชั้นดินเหนียวอ่อนอย่างเช่น พื้นดินในกรุงเทพมหานคร เจ้าคลื่นความถี่ต่ำนี่แหละครับ ก็จะขยายความแรงเพิ่มขึ้นเป็น สองถึงสาม เท่าก็เลยทีเดียว ทำให้อาคารหรือตึกสูงๆในกรุงเทพมหานคร สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นไหวจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ได้นั่นเองครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบรุนแรงในหลายพื้นที่ ประชาชนตื่นตกใจ หวาดผวา จราจรติดขัด และทำให้ตึกสูงๆบางแห่งเกิดความเสียหาย แตกร้าว ประชาชนบางกลุ่มได้รับความเดือดร้อน ไม่กล้าขึ้นไปพักอาศัยบนคอนโดต่างๆ และตึกที่กำลังสร้างอย่างตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน แถวเขตจตุจักร ได้เกิดพังถล่มลงมา ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้ามากๆครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมิดเอิร์ธนะครับ ขอบคุณครับ